สวัสดีครับพี่ๆ ทุกท่าน เข้ามาเล่นทุ่งนาครับ นาลุง นี่ข้าวปักดำไว้ สวยนะครับวิว วิวสวยครับ บรรยากาศทุ่งนาบ้านกกเกาะนะครับ ไลฟ์สดอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บหอยแถวนี้ครับ หอยเชอรี่ นี่ครับ โอ้ นี่ลงมานี่ นี่ครับ บรรยากาศหมอกตอนเช้า ก็สายเติบแล้วครับ มีปูด้วยนะครับนี่ ปูนา ตัวนี้ครับ บรรยากาศดีๆ ครับ บรรยากาศดีมากครับ เป็นหมอกไอน้ำจากก้อนหินครับ ฝนตกใส่ก้อนหินแล้วจะเป็นไอออกมาแบบนี้ครับ ตัวเล็กนี่มา เดินมาแล้วครับ ตัวนี้ ตัวเล็ก ไปยังไง ฮะ ไป บรรยากาศครับ สวัสดีครับพี่ๆท่าน บรรยากาศ มาแล้ว มาแลงมาแล้ว ทำหมาน ทุ่งนานะครับ นี่ครับ หอยจะเยอะมากครับที่นานี้ บรรยากาศ ตัวนู้นเข้าไปกินนู่นครับ ไอ้ตัวเล็กกลัว นี่ที่นาแอดมินนะครับ มาแวะลุงกับป้านะครับ แป๊บนึงกลับแล้วครับ บรรยากาศทุ่งนาสวยนะครับ นี่ครับ สวย ล้อมรอบเลย วิวสวย กลางคืนหอยเยอะนะครับ หอยเชอรี่ทั้งนั้นครับแถวนี้ เดี๋ยวผมจะมาไฟส่องกบมาส่องอยู่ครับ แถวนี้ เก็บหอยเชอรี่ กินกับส้มตำแซ่บๆครับ บรรยากาศสวยนะครับ นี่ครับ วิวทุ่งนา บรรยากาศดีดีครับ บ้าน ก็ตักแก๊สกลับไปบ้าน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาดูคลิปให้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ กลับบ้านครับ ตอนนี้ สวัสดีพี่ทุกท่านครับ เสื้อผ้าพร้อม <laughs> กลับบ้านขนไป เสื้อผ้าพร้อมกลับไปกินข้าวแล้วเอาตะข่ายไปดักปลาซิวครับ วันนี้หาอยู่หากินก่อน วันนี้วันหยุดไม่ได้กรีดยางครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามาครับ ก็แสดงความเสียใจลูกสาวล่าที่แม่น้องปุยปูนครับ ได้เสียชีวิตนะครับ แสดงความไว้อาลัยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องปุยปูนนะครับ กลับบ้านนะครับ ไลฟ์สดเมื่อเช้านี้ก็คิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับ ก็เลยขึ้นไลฟ์ที่บ้านมะนาวไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ จะขึ้นไลฟ์นะครับ เดี๋ยวผมทำขนำเสร็จก่อน อยู่ทุ่งนาทำตรงที่มันมีสัญญาณนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่ตอนเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ ขอให้พี่ๆทุกท่านครับ จงมีความสุขครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย